สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเรียนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะครูมดก็จะมาสอนวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องร้อยละเป็นชั่วโมงที่ 4 นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะครูมดนะคะก็มีกิจกรรมเกมนะคะ มาให้นักเรียนทุกคนได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดกันนะคะ กิจกรรมเกมนะคะมีชื่อว่า Math Puzzle นั่นเองนะคะ Math Puzzle นะคะปริศนาคณิตศาสตร์นะคะ วิธีการเล่นเกมนะคะ ก็คือให้นักเรียนทุกคนนะคะ แก้ไขปริศนารูปภาพให้ได้นะคะว่ารูปภาพแต่ละรูปนั้นนะคะ มี จำนวนเท่าไหร่นะคะ ในแต่ละรูปนะคะไล่ตั้งแต่บรรทัดแรกนะคะ ก็คือต้นคริสต์มาสนะคะ บวกกัน 3 ต้นได้ผลลัพธ์เท่ากับ 21 และ 1 ต้นมีผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่คะแล้วก็บรรทัดที่2นะคะ ก็จะเป็นดวงไฟนะคะ 2 ดวงบวกกับต้นคริสต์มาส1ต้นนะคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 11 นะคะ บรรทัดที่3นะคะ ก็จะเป็นดวงไฟนะคะ 2 ดวงบวกกับกล่องของขวัญ1กล่องนะคะ มีผลลัพธ์เท่ากับ 16 ส่วนในบรรทัดที่ 4 บรรทัดสุดท้ายนะคะ ก็คือค่าของกล่องของขวัญ1กล่องบวกกับต้นคริสต์มาส2ต้นนะคะ สังเกตนะคะ เป็นต้นคริสต์มาส2ต้นซ้อนกันอยู่นะคะ แล้วก็คูณกับดวงไฟ1ดวงนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำนะคะครูมดจะอธิบายในเรื่องของ วิธีการทำบวกลบคูณหารละคนก่อนนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลย ถ้าการบวกลบคูณหารละคนนะคะเนี่ยก็คือแบบนี้นะคะ ในบรรทัดที่ 4 นะคะถ้าเกิดการทำบวกลบคูณหารละคนเนี่ย ถ้าในข้อนั้นมีวงเล็บให้เราทำในวงเล็บก่อน แต่อันนี้ไม่มีวงเล็บนะคะ ดังนั้นเราข้ามขั้นที่ 1 ไปได้เลย ขั้นที่ 2 ถ้ามีเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหารให้ทำคูณหรือหารก่อน โดยทำจากซ้ายไปขวา ซึ่งอันนี้นะคะมีเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วมีแค่อันเดียวดังนั้นก็ทำแค่เครื่องหมายคูณก่อนนะคะ ขั้นที่ 3 นะคะ ถ้ามีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบนะคะ ให้ทำบวกหรือลบนะคะ โดยทำจากซ้ายไปขวาก็คือเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบเนี่ยให้ทำเป็นขั้นที่ 3 ดังนั้นนะคะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ มีบวกกับคูณ เราจะต้องทำอะไรก่อนคะ ต้องทำคูณก่อนแล้วก็ค่อยบวกทีหลังนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะครูมดก็จะเริ่มจับเวลานะคะ ให้เวลานักเรียนนะคะ 2 นาทีนะคะ ให้เวลานักเรียน 2 นาทีนะคะ เมื่อครบ 2 นาทีนะคะครูมดก็จะเฉลยให้นักเรียนดูกันนะคะ ตอนนี้เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาเดินอยู่นะคะ เวลานะคะผ่านไปแล้วนะคะ 30 วินาทีนะคะ เหลือเวลาอีก 1 นาทีกับ 30 วินาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาผ่านไปแล้ว1นาทีนะคะ เหลือเวลาอีก1นาทีนะคะ ค่อยๆคิดนะคะ เหลือเวลาอีก30วินาทีสุดท้ายค่ะ เหลือเวลาอีก10วินาทีสุดท้ายนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ มาเริ่มดูวิธีทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ บวกกัน3ต้นนะคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ21 แสดงว่าต้นคริสต์มาสนะคะ 1ต้นต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ7 ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า7บวกกันนะคะ3ครั้งได้เท่ากับ21นะคะ ต่อมาบรรทัดที่2ต้นคริสต์มาสมีค่าเท่ากับ7 7บวก อะไรถึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ11 7ขาดอีกเท่าไหร่จึงจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ11 7ขาดอีก4ใช่ไหมคะ7บวกกับ4เนี่ยจะเป็น ผลลัพธ์เท่ากับ11แต่ทีเนี้ย4เนี่ยมันคือดวงไฟ2ดวง แสดงว่าดวงไฟ1ดวงมีค่าเท่าไหร่คะ ดวงไฟ1ดวงก็ต้องมีค่าเป็น2ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า2บวก7เป็น9 9บวก2เป็น11ดวงไฟนะคะมีค่าดวงละ2นะคะ แทนค่าดวงไฟในบรรทัดที่3 2บวก2เป็น4นะคะ4บวกของขวัญ1กล่องเท่ากับ16แสดงว่ากล่องของขวัญมีค่าเท่าไหร่คะ กล่องของขวัญมีค่าเท่ากับ12ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า12บวก2บวก2ได้เท่ากับ16ทีนี้กล่องของขวัญ1กล่องมีค่าเท่ากับ12ต้นคริสต์มาสต้นเดียวมีค่าเป็น7 2ต้นต้องมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ14ถูกต้องไหมคะ ดวงไฟ1ดวงมีค่าเท่ากับ2ทีนี้เมื่อทราบค่าของแต่ละอย่างแล้วนะคะ ก็ต้องมาดูต่อว่าเราจะต้องคิดอะไรก่อนระหว่างบวกกับคูณ เราต้องดำเนินการคูณก่อนนะคะ ต้องทำเครื่องหมายคูณก่อนเนาะ ดังนั้นจึงเอา14คูณกับ2นะคะ14คูณกับ2ได้เท่าไหร่คะ ได้28ถูกต้องไหมคะ28บวก12เป็นเท่าไหร่ 28นะคะบวก12นะคะเอาเศษ2ไปรวมกับ8ก็เป็น30 30รวมกับ10เป็นเท่าไหร่คะ เป็น40นั่นเองนะคะดังนั้นปริศนาภาพนี้นะคะจึงตอบ40นะคะ อ่ะทีนี้นะคะเราก็ไปดูเนื้อหาบทเรียนของเรากันได้เลยค่ะก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องร้อยละ นะคะเป็นชั่วโมงที่4นะคะซึ่งโจทย์ปัญหาร้อยละนะคะก็จะเป็นในเรื่องของร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายนะคะก็เป็นในเรื่องของการ อะไรคะ กำไรนะคะ ลดราคานะคะ เป็นการลดราคานะคะอ่ะแล้วก็มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะก็จะมี1ข้อด้วยกันนะคะก็คือเมื่อกำหนดนะคะปัญหาเกี่ยวกับการซื้อขายนะคะ ต้องการหาราคาลดนะคะว่า เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะคะ อ่ะก็มีโจทย์นะคะมาให้ถึง2ข้อด้วยกันนะคะ อ่ะ ในข้อที่1นะคะโจทย์มีอยู่ว่า พ่อค้าติดราคาขายชุดนักเรียน320 บาทขายจริงนะคะ280 บาท พ่อค้าขายชุดนักเรียนลดราคาร้อยละเท่าใดนะคะการหาลดราคาร้อยละเนี่ยก็คือจะเทียบนะคะใช้เทียบจาก เทียบว่าถ้าราคาสิ่งนั้น100 บาทนะคะจะลดราคากี่บาทนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นะคะจากโจทย์นะคะก็ต้องวิเคราะห์ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะสิ่งที่โจทย์ถามคือพ่อค้านะคะขายชุดนักเรียนลดราคาร้อยละเท่าใดนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือพ่อค้าเนี่ยติดราคาขายชุดนักเรียนนะคะ320 บาทขายจริง280 บาทนะคะ อ่ะต่อมานะคะก็ต้องมาดำเนิน มาวางแผนแก้ปัญหาก็คือเราจะแก้ปัญหาโดยการเทียบนะคะว่า พ่อค้าขายราคาชุดนักเรียน100 บาทเนี่ยจะลดราคากี่บาทนะคะ แต่ทีนี้นะคะเราก็จะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะแบบ2บรรทัดเนาะ ก็คือวิธีทำเลยก็คือจะเขียนจากสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนนะคะ พ่อติดราคานะคะราคาขายชุดนักเรียนเนี่ย320 บาทถ้าอยากรู้ว่าลดราคาเท่ากี่บาทก็คือให้เอาราคาที่ขายจริงนะคะกับราคาที่ติดไว้นะคะมาลบกันนะคะดังนั้นลดราคานะคะจึงเอา320ตั้งนะคะลบ280 บาทนะคะ ได้เท่ากับ40 บาทนั่นเองนะคะทีนี้นะคะเราก็ต้องไปหาโดยเทียบจากร้อยนะคะว่าพ่อติดราคาขายชุดนักเรียน100 บาทเนี่ยลดราคาเนี่ยก็คือเอา100นะคะไปคูณกับ80ละหารขออภัยค่ะคูณกับ40ละหารด้วย320นะคะ วิธีคิดนะคะก็ แล้วแต่นักเรียนว่าจะคิดแบบไหนนะคะ จะเอา 100 ไปคูณกับ 40 ก่อนก็ได้เป็น 4,000 นะคะ แล้วเอา 320 ไปหารนะคะ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 12.50 บาทนะคะ หรือนักเรียนจะใช้วิธีการตัดศูนย์นะคะ ก็คือตัดศูนย์ข้างบนข้างล่างนะคะ แล้วก็เอา 4 มาหารด้านบนนะคะ 4 หาร 4 ได้ 1 นะคะ 4 หาร 3 2 ได้ 8 นะคะ แล้วก็ 8 ไปหาร 100 เนี่ยจะได้ 12.50 นะคะ บาทเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าถ้าเมื่อเทียบจากราคา 100 แล้วลดราคากี่บาทก็คือ 12.50 บาท ดังนั้นจึงมาสรุปว่า พ่อค้านะคะขายชุดนักเรียนลดราคาร้อยละ 12.50 หรือจะเขียนแค่ 12.5 ก็ได้นะคะ เพราะว่าในทศนิยมตำแหน่งที่ 2 นะคะ เป็น 0 นะคะ ดังนั้นเราสามารถตัด0ได้เขียนแค่เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งได้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็ไปดูต่อนะคะในตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ โจทย์นะคะมีอยู่ว่ากิฟติดนะคะ กิฟติดราคาขายบ้านนะคะ 2,400,000 บาทนะคะ ขายไปนะคะ 2,100,000 บาท กิฟขายบ้านลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องมาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือกิฟขายบ้านลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์บอกคือกิฟติดราคาขายบ้านนะคะ 2,400,000 บาท ขายไปนะคะ 2,100,000 บาท ทีนี้นะคะ เราจะมีวิธีการหาอย่างไรนะคะ ก็คือเราจะหานะคะว่าลดราคาไปกี่บาทก่อน แล้วก็เทียบว่าถ้ากิฟติดราคาขายบ้านนะคะ 100 บาท ลดราคาจะเหลือกี่บาทนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะเขียนจากสิ่งที่โจทย์บอกขึ้นก่อนเลยนะคะ ก็คือกิฟติดราคาขายบ้าน 2,400,000 บาท ลดราคานะคะ ก็ 2,400,000 ตั้งไปลบกับราคาที่ขายไปก็คือ 2,100,000 ก็จะได้ลดราคา 300,000 บาทนะคะ ต่อมานะคะ บรรทัดที่ 2 คือเทียบว่ากิฟติดราคาขายบ้าน 100 บาทนะคะ ลดราคานะคะ ก็เอา 100 นะคะ ไปคูณกับ 300,000 นะคะ แล้วหารด้วย 2,400,000 นะคะ เอาวิธีคิดนะคะ ก็คือนักเรียนเนี่ยจะเอา 100 ไปคูณกับ 300,000 ก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยเอา 2,400,000 ไปหารทีหลัง หรือถ้าเราเห็นศูนย์มันเยอะเนี่ย เราใช้วิธีการตัดศูนย์ได้ ถ้าเราตัดศูนย์ด้านบนนะคะ 1 ตัว ด้านล่างเราก็ต้องตัดศูนย์ 1 ตัวนะคะทีนี้ดูนะคะ ด้านบนมีศูนย์กี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 ด้านล่างมีศูนย์กี่ตัว 1 2 3 4 5 แสดงว่าเราสามารถตัดศูนย์นะคะ เวลาเราคิดตัดศูนย์ได้ทีเดียว 5 ตัวเลยนะคะ แบบนี้ ด้านบนก็จะเหลือ100 คูณกับ 3 หารด้วย 24 ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ 3 กับ 24 เนี่ย ก็คือสามารถหาจำนวนนับ 3 มาหาร 3 ได้ แล้วก็หาร 24 ได้นะคะ ซึ่ง 3 หาร 3 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 1 3 หาร 24 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ก็จะเหลือ 8 ไปหาร 100 8 ไปหาร 100 ก็จะได้เท่ากับ 12.50 บาทนั่นเองนะคะ เมื่อ 8 ไปหาร 100 เนี่ยก็จะได้เป็น 12.50 บาทนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงตอบว่ากิฟต์ขายบ้านลดราคานะคะ เขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้น 12.50 บาทเนี่ยจึงเขียนเป็นลดราคา 12.5% นั่นเองนะคะ เพราะว่าทำไมถึงเขียนแค่ 12.5 เพราะ 12.50 เนี่ยเราสามารถตัดศูนย์ออกได้นะคะ ก็จะเหลือแค่ 12.5 โจทย์ถามเป็นเปอร์เซ็นต์ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามเป็นร้อยละให้ตอบเป็นร้อยละนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราเห็นโจทย์ไปแล้วถึง 2 ข้อด้วยกันนะคะ มาสรุปนะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเราเนี่ยนะคะ เราจะวิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้นะคะ ก็คือ เราจะต้องทราบหลักการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาถึง 4 ขั้นตอนนะคะ ก็คือขั้นที่ 1 เลย ก็คือทำความเข้าใจโจทย์ ทำความเข้าใจโจทย์ให้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไร ขั้นที่ 2 เราจะต้องมีการวางแผนในการแก้ปัญหา ก็คือจากโจทย์ที่เราได้เจอนั้น เราจะต้องวางแผนว่าเราจะต้องมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ขั้นที่ 3 ขั้นดำเนินการตามแผน ก็คือดำเนินการตามแผนโดยการแสดงวิธีทำนะคะ ขั้นที่ 4 ตรวจสอบ ก็คือคำตอบที่ได้เนี่ยตรวจสอบนะคะ ไปหาความเชื่อมโยงกับสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ทีนี้นะคะ อีกสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องแยกแยะให้ได้นะคะว่าการ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องทราบว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั้นเทียบอย่างไรนะคะ แล้วก็ ทีนี้นะคะเราก็มาดูใบงานของเราในชั่วโมงนี้กันได้เลยค่ะ ใบงานของเราในชั่วโมงนี้เป็นใบงานที่ 9 นะคะ วิเคราะห์โจทย์ปัญหาเรื่องร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย ก็คือเป็นในเรื่องของการลดราคานะคะ เป็นชั่วโมงที่ 4 เนาะ โจทย์นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อนะคะ โดยครูมดเนี่ย ให้วิธีทำมาแล้วนะคะ นักเรียนแค่ใส่ตัวเลขให้ถูกต้องดำเนินการให้ถูกต้องแล้วใส่ให้ถูกต้องว่าตอบเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ การทำใบงานที่ 9 นี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทำใส่ในสมุดปกอ่อนเล่มสีเหลืองวิชาการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาของเรานะคะ โดยให้นักเรียนทุกคนขึ้นหน้าใหม่ นะคะ พื้นที่ในการทำงานเนี่ยจะใช้ถึง 2 หน้า ครูมดเนี่ยให้ถึง 2 หน้ากระดาษนะคะ ก็คือแล้วแต่นักเรียนนะคะ ว่านักเรียนบางคนอาจจะแบ่งทำหน้าแรกทำข้อ 1 ข้อ 2 หน้าที่ 2 ทำข้อ 3 ข้อเดียวก็ได้นะคะ หรือถ้าใครมีความสามารถนะคะ สามารถทำทั้ง 3 ข้อนี้ให้อยู่ในหน้าเดียวก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยไฟล์การส่งงานเนี่ยครูมดก็จะสร้างไฟล์การส่งงานไว้ 2 ไฟล์ด้วยกันนะคะ ไฟล์ที่1เนี่ยสำหรับส่งงานหน้าที่1นะคะ ไฟล์ที่2สำหรับส่งงานหน้าที่2นะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดใช้พื้นที่ในการทำงานแค่หน้าเดียวนะคะ นักเรียนถ่ายหน้าเดียวของนักเรียนนะคะ ส่งมาในไฟล์งานที่1ไฟล์เดียว ไฟล์งานที่2หนูไม่ต้องส่งนะคะ ไฟล์งานที่2ครูมดสร้างไว้สำหรับนักเรียนที่ใช้พื้นที่ในการทำงานถึง2หน้ากระดาษเท่านั้นนะคะ ส่วนลิงก์ไฟล์ใบงานที่ 9 นี้นะคะครูมดก็จะแนบต่อเป็นลิงก์นะคะ ให้นักเรียนเนี่ย สามารถเปิดดูได้ครั้งหนึ่งต่อจากคลิปวิดีโอการสอนนะคะ เป็นไฟล์นะคะ เข้าไปเปิดดูนะคะ เปิดดาวน์โหลดได้นะคะ การทำงานนักเรียนก็เข้าใจแล้วนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ฝากให้นักเรียนทุกคนเมื่อเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานที่ 9 นี้เลย แล้วก็ส่งงานจากลิงก์ส่งงานมาทางลิงก์ส่งงานที่ครูมดสร้างขึ้นเท่านั้นนะคะครูมดจะตรวจงานจากทางลิงก์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการถ้าใครแบบยังงงว่าอาจจะเทียบยังไงก็ไปดู ตัวอย่างที่ครูมดนะคะ ได้ทำให้ดูในต้นคลิปได้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่อะไรยังไงนะคะ วิธีการเทียบนะคะ วิธีการหานะคะทำอย่างไรนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ต้องลานักเรียนทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ